วาทะอมตะจากจอมพลสฤษดิ์น้ำตาของลูกผู้ชาย และจะปักธงไทยกลางกรุงพนมเปญ เหตุการณ์สำคัญที่สะเทือนใจคนไทยทั้งประเทศในยุคนั้นคือกรณี ปราสาทเขาพระวิหาร ที่ศาลโลกตัดสินให้ตกเป็นของประเทศกัมพูชาเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2505 ซึ่งสร้างความเจ็บปวดและผิดหวังให้กับคนไทยอย่างแสนสาหัส และในวันนั้นเองจอมพลสฤษดิ์ ธนะรัชต์ได้กล่าวสุนทรพจน์ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ยังคงเป็นตำนาน
ข้าพเจ้าอยากจะกล่าวว่า ข้าพเจ้ามาพูดกับท่านด้วยน้ำตา แต่น้ำตาของข้าพเจ้าเป็นน้ำตาของลูกผู้ชาย ของเลือด ของความข้างแค้น และการผูกใจเจ็บไปชั่วชีวิต ทั้งชาตินี้และชาติหน้า พี่น้องชาวไทยที่รัก ในวันหนึ่งข้างหน้า เราจะต้องเอาปราสาทพระวิหาร กลับคืนมาเป็นของชาติไทย ให้จงได้ สวัสดี